สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งพิณไฟฟ้าไม้แต้ด่างสวยๆเด้อค่ะ เป็น งานขัดละเอียดลงน้ำมันบักกอกเด้อค่ะ พิณไฟฟ้าไม้แต้ด่างทั้งตัวค่ะ แต้ด่างแต้ทองอย่างสวยเลยค่ะตัวนี้ ค่ะ พิณตัวนี้ก็เป็นพิณ3สาย15เฟสเด้อค่ะ เฟสก็เป็นเฟสจัมโบ้ 2.9 มิลลิเมตรเฮ็ดแบบโค้งค่ะ ใส่เม็ด inlay สีขาว เม็ด inlay นี่เป็นมุกเด้อค่ะ ค่ะ ส่วนหัวพิณเฮากะแกะสลักชื่อค่ายพิณร้อยเอ็ดอย่างเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ส่วนหัวหน้าเฮากะเป็นไม้แต้คือกันนะคะ แกะสลักด้วยเครื่อง CNC ขัดละเอียดลงน้ำมันบักกอกค่ะ ส่วนลูกบิดก็เป็นลูกบิดสีทองนะคะ ลูกบิดสีทอง ลูกบิดตัน ลูกบิดแบบละเอียดค่ะ ล็อกสายสะพายให้ไป2จุดนะคะ ข้อกะใส่เหล็กกันคดกันแอ่นสามารถปรับได้2ทางค่ะ ค่ะ อะไหล่ชุดตัวนี้ก็เป็นอะไหล่ชุดสีทองทั้งตัวเลยนะคะ ค่ะมาเบิ่งตัวรับสัญญาณของเฮาด้วยค่ะ ตัวรับสัญญาณก็เป็นแบบ1 mini hum ของ R-TECH ใบมีดคู่เด้อค่ะ1 mini hum แล้วก็1 humbucker ของ Wilkinson ค่ะ ย่องกะสลักชื่อค่ายพิณอย่างเป็นเอกลักษณ์ด้วยค่ะ ค่ะ ส่วน volume แบบเป็น volume 500K ค่ะ1 volume ปรับระดับเสียง1 volume ปรับเสียงทุ้มแหลมนะคะ สวิตช์นี่ก็เป็นสวิตช์3ทางปรับเลือกโทนเสียงนะคะ เลือกเล่นโทนเสียง3ทางค่ะ สวิตช์เล็กตักคอยนะคะ พิณตัวนี้ก็สามารถเล่นได้5เสียงนะคะ ค่ะ ส่วนแจ็คหลอดก็คุณภาพสูงอย่างดีค่ะ ค่ะสำหรับพิณตัวนี้ก็อยู่ในราคา 8,990 บาทด้วยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาติดต่อสอบถามได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิมารีวิวเสียงของพิณตัวนี้ให้ฟังด้วยค่ะรอติดตามชมได้เลยค่ะ